สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับโศภิตาไม้มงคลอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้โศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมมาขยายจำนวนต้นไม้อีกแล้วนะคะ ต้นที่โศภิตาจะพาท่านผู้ชมไปทำการขยายก็คือน้องต้นนี้เลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับน้องต้นนี้นะคะน้องมีชื่อว่าเศรษฐีวินสันด่างสิงห์บุรีนะคะท่านผู้ชมเศรษฐีวินสันด่างสิงห์บุรีต้นนี้น้องเป็นไม้ที่เกิดจากตอเก่าของเขานะคะก็คือเป็นตอที่โศภิตาเคยยกยอดไปเมื่อนานมาแล้วนะคะและตอนนี้ ตอก็เกิดการแตกหน่อขึ้นมานะคะท่านผู้ชมก็คือหน่อต้นนี้เลยนะคะตอนนี้โศภิตาก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่ารากของน้องมีมากน้อยแค่ไหนนะคะท่านผู้ชม แต่ส่วนของใบน้องก็รู้สึกว่ามีเยอะเป็นที่น่าพอใจแล้วค่ะโศภิตาก็จะมาทำการแยกน้องออกจากตอนะคะเพื่อให้เหลือตอไว้ให้เขาได้แตก หน่อใหม่ให้เราอีกนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตอของน้องยังมีตาหน่ออยู่นะคะโศภิตาก็จะมาทำการแยกต้นนี้นะคะออกจากตอค่ะ ก่อนที่เราจะทำการหั่นน้องต้นนี้นะคะที่มีชื่อว่าวินสันด่างสิงห์บุรีค่ะโศภิตาก็ขออนุญาตแนะนำสำหรับวินสันด่างสิงห์บุรีมาดูลักษณะของน้อง ไปพร้อมๆกันนะคะ สำหรับท่านที่ยังดูไม่ออกว่าตัวไหนเป็นวินสันด่างสิงห์บุรีตัวไหนเป็นวินสันด่างทั่วไป แยกได้ง่ายมากเลยนะคะสำหรับวินสันด่างสิงห์บุรีค่ะอันดับแรกเลยนะคะน้องจะมีเม็ดสีที่อยู่บนใบเป็นสี ขาวหรือว่าสีเหลืองมิ้นก็เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมอย่างน้องต้นนี้น้องมีลักษณะเม็ดสีที่เป็นสีขาวค่ะแบบนี้เลยนะคะท่านผู้ชมจะไม่มีสีเหลืองนะคะ ส่วนของลำต้นน้องก็จะมีลายเสี้ยนเหมือนอ่าวินสันทั่วๆไปนะคะจะต่างก็แค่เม็ดสีที่มีอยู่บนใบนะคะท่านผู้ชมบางต้นอาจจะเป็นสี เขียวมิ้นท์บางต้นอาจจะเป็นสีขาวได้ค่ะสำหรับน้องต้นนี้หลอดใหม่มาแล้วนะคะน้องมีลักษณะเป็นสีขาวซึ่งเป็นที่ต้องการของหลายๆท่านเลยนะคะสำหรับวินสันด่างสิงห์บุรีนะคะท่านผู้ชม วินสันด่างสิงห์บุรีเป็นไม้ที่กลายด่างจากไม้เขียวและการด่าง สวยๆจะเห็นได้ยากมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวินสันด่างสิงห์บุรีซึ่งเป็นไม้ที่หายาก และมีจำนวนน้อยอยู่นะคะสำหรับตามท้องตลาดท่านผู้ชม ราคาน้องก็ค่อนข้างสูงนิดนึงนะคะ อย่างน้องต้นนี้ค่ะ หลอดใหม่น้องมาขาวสวยๆแบบนี้ ราคาเริ่มต้นที่ สามพันเก้าร้อย ถึง ห้าพัน เลยนะคะท่านผู้ชม สำหรับวัสดุปลูกของวินสันนะคะท่านผู้ชมไม่ว่าจะเป็นวินสันด่างหรือวินสันตัวเขียวตัวธรรมดานะคะ หรือว่าจะเป็นไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียนะคะ โศภิตาก็จะใช้วัสดุปลูกตัวเดียวกัน ก็จะมีมะพร้าวสับที่ผ่านการแช่น้ำนะคะ ใบก้ามปูหมักค่ะ ปุ๋ยก็จะใช้เป็นออสมอโคสค่ะ สูตรเสมอนะคะ ใส่ตามอัตราส่วนก็สามเดือนใส่ครั้ง เป็นบางสูตร บางสูตรอาจจะหกเดือน สี่เดือนใส่ครั้งนะคะ ท่านผู้ชมสามารถศึกษาได้นะคะ แสงที่วินสันชอบ เนื่องจากน้องเป็นไม้ด่างนะคะ ท่านผู้ชม น้องจึงไม่ชอบแสงแดดจัดหรือว่าแดดจ้านะคะ สามารถอยู่ได้ภายใต้ต้นไม้ใหญ่หรือว่าใต้สแลนค่ะ อาจจะมีแสงส่องถึงบ้างในช่วงเช้า เพื่อให้น้องได้มีการกัดสีเปิดสีออกมาสวยๆนะคะ ท่านผู้ชม แต่โศภิตาไม่แนะนำให้นำน้องไปตั้งกลางแจ้งหรือกลางแสงแดดจ้านะคะ น้องจะใบไหม้ได้นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับการรดน้ำนะคะ ท่านผู้ชม ทางสวนก็จะดูที่วัสดุปลูกของน้องนะคะ จริงๆแล้วน้องไม่ได้ชอบน้ำมากนะคะ เนื่องจากลำต้นของน้องเป็นไม้กึ่งอวบน้ำค่ะ น้องจึงมีน้ำสะสมในลำต้น ถ้าน้องได้รับน้ำมากเกินไป น้องก็จะเกิดอาการรากเน่าได้นะคะ ท่านผู้ชม หลังจากที่เราทราบข้อมูลของน้องบ้างแล้วนะคะ ต่อไปโศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมมาแยกน้องออกจากตอกันค่ะ เราตามไปดูกันค่ะว่ารากของน้องมีมากน้อยแค่ไหนนะคะ ท่านผู้ชมตามไปดูค่ะ มาค่ะท่านผู้ชมเรามาคว่ำ นำน้องออกจากกระถางก่อนนะคะ ก่อนอื่นค่ะทำแบบเบามือนะคะ เพื่อไม่ให้ระบบรากของน้อง ขาดหรือว่ากระทบกระเทือนมากนั่นเองค่ะท่านผู้ชม และตอนนี้เราก็เห็นแล้วค่ะท่านผู้ชมว่าน้องมีรากติดนะคะ มีรากแบบนี้เลยค่ะ เพราะฉะนั้นเรา มาทำการแยกน้องกันนะคะท่านผู้ชม และก่อนอื่นนะคะ โศภิตาก็ขอแนะนำท่านผู้ชมให้สวมถุงมือก่อนทุกครั้งนะคะสำหรับการแยกไม้สกุลดิฟเฟนบาเชียนะคะ เนื่องจากว่า ยางของน้องอ่าจะมีพิษนะคะ บางท่านอาจจะแพ้ถึงขั้นรุนแรงเลยนะคะ ท่านผู้ชม ยังไงก็ป้องกันไว้ก่อนนะคะสำหรับอุปกรณ์ที่สองก็คือมีดนะคะ ท่านผู้ชม โศภิตาก็จะใช้มีดหั่นแบบนี้ค่ะ และก็ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นปูน ปูนกินหมากนะคะ ท่านผู้ชมจะเป็นสีขาวหรือสีแดงก็ได้ค่ะ แต่ขอให้เป็นปูนกินหมากนะคะ ไม่ใช่ปูนที่ไปทำก่อสร้างนะคะ มาค่ะ เรามาทำการหั่น ท่านผู้ชมเห็นไหมคะว่าน้องมีตาหน่อขึ้นมาอีกตาหนึ่งนะคะ ตอนนี้เป็นตอที่อ่าเป็นตอแม่ค่ะ ที่โศภิตาทำการ หั่นยอดน้องไปแล้วนะคะ เมื่อนานมาแล้วค่ะ ปล่อยทิ้งทิ้งไว้ ซึ่งตอนนี้น้องก็ได้แตกหน่อให้เราแบบนี้นะคะ เราก็มาแยกกันนะคะ ทำแบบด้วยความระมัดระวังนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้หั่นน้องออกจากตอแม่แล้วนะคะ ท่านผู้ชม นี่เลยนะคะ และนี่ก็เป็นตอเก่าของเขานะคะ ท่านผู้ชม หลังจากที่เราหั่นน้องออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทา ปูนแดงตรงแผลของน้องกันนะคะ นี่นะคะ นี่คือส่วนส่วนตอนะคะ ท่านผู้ชม โศภิตาก็ทาปูนแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปปลูกในวัสดุปลูก อีก ครั้งหนึ่งนะคะ <coughs> และนี่ก็เป็นส่วนยอดค่ะ โศภิตาก็มาทาปูนแดงเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม นี่ค่ะ ทาปูนแดงนะคะ รอให้ปูนแดงน้องแห้งนะคะ เราก็จะนำน้องไปปลูกกันค่ะ มาค่ะ ท่านผู้ชม ตอนนี้อ่า ปูนที่เราได้ทาน้องไว้ก็ได้แห้งแล้วนะคะ ท่านผู้ชม โศภิตาก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกกันนะคะสำหรับวัสดุปลูกที่โศภิตาใช้นะคะ ก็จะเป็น มะพร้าวสับค่ะหนึ่งส่วน ใบก้ามปูหนึ่งส่วนนะคะนำมาคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะนำมาปลูกนะคะ ท่านผู้ชม กระถางที่โสภิตาจะใช้นะคะ โสภิตาก็จะใช้กระถางเบอร์แปดนะคะท่านผู้ชมสำหรับปลูกในส่วนของตอเก่าของเขานะคะ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ เติมดินไปในกระถางให้เต็มนะคะท่านผู้ชม แล้วก็ค่อยๆอ่ะเขย่าแบบนี้นะคะ อย่ากดน้องแรงนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวจะไปโดนตาหน่อของเขา ตาหน่อจะหักได้นะคะท่านผู้ชม แค่นี้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำเขาไปรดน้ำนะคะ ตั้งไว้ในที่ร่มค่ะท่านผู้ชม และในส่วนของยอดนะคะ ตอนนี้อ่ะน้องก็พร้อมแล้วค่ะ เราก็มาปลูกกันค่ะ โสภิตาก็ปลูกในกระถางแปดนิ้ว เช่นเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชม ใส่ดินปลูกไป เล็กน้อยนะคะ ก่อนที่จะนำส่วนยอด ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ เราก็เติมดินค่ะ เติมดินให้เต็มเลยนะคะ ท่านผู้ชมค่อยๆกดนะคะ กดเบาๆค่ะ นี่เลยค่ะ และตอนนี้เราก็ปลูกวินสันสิงห์บุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ ท่านผู้ชมหลังจากนั้นเราก็จะไปรดน้ำกันนะคะ นี่เลยนะคะนำน้องมารดน้ำไม่ว่าจะเป็นส่วนของตอค่ะ และก็ส่วนของยอดนะคะ ท่านผู้ชม น้ำที่ที่โสภิตานำมารดน้องนะคะ โสภิตาก็ได้ทำการผสมน้ำยาเร่งรากเจือจางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ใส่ผสมลงไปเพื่อลดราก และช่วยในระบบรากของน้องนะคะ ท่านผู้ชม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการแยกหน่อของวินสันสิงห์บุรีนะคะ ท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้โสภิตาก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นการไม่พลาดคลิปในครั้งหน้านะคะ คลิปนี้โสภิตาก็จะใส่สูตร วัสดุปลูกที่โสภิตาใช้ลงไปในคลิป หากท่านผู้ชมต้องการอยากจะทำก็ลองไปทำได้นะคะ ท่านผู้ชมสามารถนำสูตรที่โสภิตาให้เอาไปปรับ ใช้ในสวนและกับต้นไม้ของท่านได้เลยนะคะ โสภิตาไม้มงคลก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านสวัสดีค่ะ